ดัชนี Straits Times มีผลตอบแทนรวมลดลง 1.1% ในไตรมาสที่ 2 ปี 2568 จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ในช่วงเวลาดังกล่าวนักลงทุนสถาบันเข้าซื้อสุทธิในหุ้นเป็นจำนวน 92 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยเข้าซื้อสุทธิในหุ้นเป็นจำนวน 904 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ในหุ้น 100 ตัวที่มีการซื้อขายมากที่สุดในปี 2568 มีหุ้น 10 ตัวที่สวนทางกับการลดลงนี้ด้วยผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ 2 หลัก หุ้นทั้ง 10 ตัวเหล่านี้ได้แก่ CNMC Gold Mine Food Empire เชงไซอาง สิงเค Hong Kong Land ST Engineering Frasers Hospitality Trust Geo Energy Resources Jardine Matheson และ Top Glove Corp BHD ผลตอบแทนของหุ้นทั้ง 10 ตัวนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 14%ซึ่งเพิ่มให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปี 2568 จนถึง 7 พฤษภาคมมากขึ้นเป็น 2 เท่าที่ 28% กลุ่มหุ้น 10 ตัวที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุดกลุ่มถัดไปในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครอบคลุมถึง 8 ภาคธุรกิจ โดยมีผลตอบแทนเฉลี่ยที่ 6% หลังจากการปรับลดประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลกนักลงทุนทั่วโลกได้ปรับการลงทุนมาที่เศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่นที่มีการคลังภาครัฐที่แข็งแกร่งมีภาคธนาคารที่แข็งแรงและมีนโยบายที่มีการคาดการณ์ถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อให้พร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนทั่วโลกและเพื่อคว้าโอกาสการเติบโตในปี 2568 และในอนาคตข้างหน้า สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนใน LINE Official Account Invest Singapore เพื่อรับสิทธิพิเศษในการอัปเดตข่าวสารทางการเงินแนวโน้มตลาดและเศรษฐกิจของตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ สแกนที่นี้หรือคลิกลิงก์ในช่องคำอธิบายเพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นหรือเข้าร่วม SGX Invest Telegram เพื่อรับข่าวสารล่าสุด โปรดทราบว่านี่เป็นคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับประสิทธิภาพในอดีตและไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบหลักสูตรการลงทุนของเราที่ได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง 70% ที่ cyberquote.com/sg ขอบคุณที่รับชม